สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 331 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมเอามาแบ่งปันราคากันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับพี่ๆนะอ่ะ มาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะพี่นะพระที่ผ่านการใช้มาดูความ ดูการใช้พี่เห็นไหมพระองค์เนี้ย ผมสันนิษฐานเลยว่าเลี่ยมเปิดหน้านะพี่นะเลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังพี่ดูด้านหลังนี่เห็นไหม นี่ ด้านหลังนี่ยังสวยสมบูรณ์นะพี่นะด้านหน้านี่สึกไปแล้วนะพี่เห็นไหมแต่สึกแบบธรรมชาตินะพี่นะเสมอกันเลยเห็นไหม สึกแบบธรรมชาติเลยองค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคลาสสิกอีกองค์หนึ่งนะพี่นะเป็นพระที่สวยคลาสสิกอีกองค์หนึ่งและดูเม็ดมวลสารเม็ดผงพี่เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหเม็ดแดงพี่ เม็ดแดงเนี่ย เขาว่ากันว่าเป็นเม็ด อะไรนะเม็ดพวกซุ้มกอเม็ด เนี่ยครับประมาณนี้ครับเม็ดพวกพระซุ้มกออะไรนะครับที่องค์สมเด็จท่านเอามาผสมใส่นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมดูแล้วดูเหลี่ยมสันนะครับพี่เห็นไหม ดูเหลี่ยมสันมุมนะพี่คมชัดลึกเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับนี่เหลี่ยมสันเนี่ยคมชัดลึกเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับที่ออกเนื้อน้ำตาลน้ำตาล เหลืองๆแบบนี้นะพี่นะก็เพราะว่าพระเนี่ยเขาอมเหงื่อนะครับเขาอมเหงื่อเนื่องจากว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการใช้โดนเหงื่อโดนอาบน้ำอะไรนะครับพระเขาก็จะอมเข้าไปในผิวก็จะออกมา สีนี้นะพี่นะ นะครับดูนะครับดูส่องเนื้อนะพี่นะเห็นไหม ดูพิมพ์ทรงนะครับนี่ วงแขนนี่ยังลึกเลยนะพี่นะเห็นไหม วงแขนสองข้างนี่ซอกลึกนะครับรักแร้ฝั่งนี้จะสูงรักแร้ฝั่งนี้จะต่ำนะพี่นะเห็นไหม การทิ้งแขนการโย้นะครับ นี่ เห็นไหมครับฐานชั้นที่หนึ่งนะครับพี่ พระเนี่ยสึกสมบูรณ์นะครับสึกแบบไม่หักไม่ซ่อมนะพี่นะสึกแบบไม่หักไม่ซ่อมนะครับพี่เห็นไหม และฐานเห็นไหมฐานใหญ่ฐานเขียงเส้นซุ้มใหญ่หวายผาซีกนะพี่ แล้วด้านข้างนะครับด้านข้าง ตัดเห็นไหมตัดเรียบร้อยสวยงามพี่ด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับเห็นไหมด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ ตามสไตล์วัดระฆังนะพี่นะเห็นไหมอันนี้มีทองด้วยนะพี่นะเห็นไหม มีการปิดทองโบราณด้วยนะพี่นะมีการปิดทองโบราณโบราณด้วยนะพี่ นะครับเห็นไหมดูส่องดูเนื้อดิพี่เห็นไหมโอ้โหนี่เม็ดมวลสารพี่ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเห็นไหม เม็ดผงนะครับนี่เม็ด เห็นไหมเม็ด หินสีแดงครับพวกพระซุ้มกอเศษพระซุ้มกอพี่เห็นไหม เนี่ยดูนะครับเห็นไหมเนี่ยครับพี่มีลักมีทองนะครับมีลักมีทองเก่าโบราณนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยทองนะครับนี่เขาลงรักปิดทองนะพี่นะพระลงรักปิดทองนะครับเห็นไหม นะครับเขาลงรักปิดทองนะพี่เห็นไหม ดูทองนะครับด้านหลังเห็นไหมตามซอกนะครับลึกๆนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเอา 3,500 บาทพี่ 3,500 บาทนะพี่นะ องค์เนี้ยเปิดแบ่งปันที่ 3,500 บาทนะครับราคานี้พี่ไม่แพงนะครับพี่ราคาตามสภาพนะอย่างที่ผมบอกนะครับพระ อยู่ที่ความชอบนะครับอยู่ที่ความชอบแล้วพระท่านก็เลือกเจ้าของด้วยนะพี่พระท่านเลือกเจ้าของนะครับนี่เห็นไหม คนที่ จะไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับก็จะลังเลนะครับก็จะลังเลจะ เช่าดีหรือไม่เช่าดีประมาณนี้พี่ ส่วนคนที่เขาจะเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับเขาเห็นปุ๊บเขาชอบเขาถูกใจ เขาทักมาเลยนะครับเขาทักมาซื้อเลยนะครับเขาทักมาเช่าหาบูชาแบ่งปันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูด้านข้างดิพี่เห็นไหม แล้วดูด้านหน้าพี่ ดูความคลาสสิกนะพี่นะดูความคลาสสิกเห็นไหม คลาสสิกเลยนะครับแบบนี้นะครับสึกสวยงามและก็สึกแบบคลาสสิกเลยนะพี่เห็นไหมดูเนื้อหา เนื้อหานี่โอ้โหต้องบอกว่า หนึกนุ่มเลยนะพี่นะแบบนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆนะพี่ฟอร์มน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆนะพี่นะฟอร์มน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ เนี่ยองค์นี้นะครับเอาไป 3,500 บาทพี่ 3,500 บาทนะครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะพี่นะก็ ถ้าหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะครับก็ติดต่อมาเลยที่เบอร์ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับแอดไลน์ได้ที่ ttn 987 ttn 987 ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ